ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทายนิสัยศูนย์นะคะ ซึ่งการเลขศูนย์ก็เขียนเลขศูนย์ก็มีกันสี่แบบด้วยกันเราทำคลิปเพื่อทายนิสัยกันไปแล้วต่อไปก็เป็นการทายนิสัยจากการเขียนเลขหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองเขียนเลขหนึ่งดู แล้วเดี๋ยวเรามาทายกันว่าคุณเขียนเลขหนึ่งแบบไหนแล้วมีนิสัยแบบไหนนะคะ เลขหนึ่งแบบแรกนะคะ คือเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่คือเลขหนึ่งที่เขาเรียกว่าเลขหนึ่งแบบมีหัวนะคะ เพื่อนๆคนไหนเขียนเลขหนึ่งแบบนี้มั่งนะคะ คนที่เขียนเลขหนึ่งแบบมีหัวนะคะ จะเป็นคนที่มีนิสัยที่คิดก่อนทำเสมอนะคะ เป็นคนมีเหตุผล หากไม่มั่นใจจะทำสิ่งใดก็จะไม่ลงมือทำนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เขียนแบบนี้ลองลองสำรวจดูนะคะ ว่าเราเป็นคนนิสัยแบบนั้นไหม หรือว่ามีคนใกล้ตัวเราเขียนแบบนี้แล้วเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ไหมนะคะ ก็ลองสำรวจดู แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเฉลย